ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่สิบหกไร่กับอีกเจ็ดสิบแปดตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับที่ดินสวยๆอยู่ท่ามกลางความเจริญเลยนะครับเจ้าของขายเหมายกแปลงเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเข้ารายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ เนี่ยครับจากตัวนี้นะครับวิ่งออกไปประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับที่เห็นรถวิ่งเยอะๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆเลย นี่ครับถนนด้านหน้าที่เราเห็นนะครับอันนี้ถนนเขาเรียกว่าถนนปิ่นเกล้านะครับเข้ามานิดเดียวนะครับ ของเราอยู่ ท่ามกลางความเจริญเลยนะครับเพราะว่าห่างจากเราออกไปเนี่ยครับจะเป็นถนนใหญ่นะครับถนนปิ่นเกล้าเนี่ยครับของเราเนี่ยจะมีรถแท็กซี่รถเมล์วิ่งผ่านนะครับก็คือการเดินทางค่อนข้างสะดวกมากเลยนะครับแล้วก็ของเราด้านหน้าที่เราเห็นอ่ะเดี๋ยวผมให้ให้ดูป้ายนี่ก่อนนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นป้ายปั๊มปตทนะครับ ปั๊มปตท แล้วก็เซ็นทรัลศาลายานะครับอยู่ห่างจากเราน่าจะอยู่ราวๆประมาณห้าร้อยเมตรเองนะครับนิดเดียวนะครับ ก็คือด้านนอกเนี่ยครับจะมีปั๊มปตทปั๊มเชลนะครับไทยวัสดุก่อสร้างแล้วก็ เซ็นทรัลศาลายาอยู่ห่างจากเรานิดเดียวนะครับคือเดินออกไปหน้าหน้าถนนนะครับเราก็จะ เจอความสะดวกสบายหมดแล้วนะครับของเราเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดด้านธุรกิจได้เลยนะครับเพราะว่าจะทำเป็น รีสอร์ทหรือว่าจะทำเป็นร้านอาหารอยู่ท่ามกลางความเจริญเนี่ยก็ที่ดินแปลงเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้เลยแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตลาดน้ำดอนหวายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เก้ากิโลกับอีกเก้าร้อยเมตรนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศโดยรวม เนี่ยครับ ครับรูปแปลงที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับส่วนด้านนี้นะนี่ที่ผมยืนอยู่นี้อันนี้คือทางเข้านะครับทางเข้าตัวนี้เรายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับจากนี้นะเข้าไปนี่ครับความกว้างของถนนนะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณห้าเมตรนะนี่ครับแนวรั้วแนวขอบเขตเนี้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูหลักหมุดนะครับ นี่คือหลักหมุดนะครับหลักหมุดตรงถนนนะนี่ครับ พอจากด้านหลักหมุดแถบนี้นะครับก็มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เนี่ย นี่นะครับนี่คือทางเข้าของเรานะครับกว้างอยู่ราวๆประมาณห้าเมตร แล้วก็จากนี้นะครับก็ไล่ตรงไปนี่เลยนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะ สร้างโกดังหรือว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ อพาร์ตเมนต์นะครับห้องเช่านะครับที่ดินแปลงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะนี่เนี่ยที่ผมเดินอยู่นี่อันนี้เป็นถนนของ ทางเจ้าของนะครับตัวนี้เขาก็ยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับถ้าเราถมให้เต็มนะครับเนี่ยส่วนตัวนี้นะ มันก็จะกว้างขึ้นมา นี่ครับแนวเขตของด้านแถบนี้นะครับที่เห็นเป็นเสาแดงๆนะก็คือของด้านแถบนั้นรวมกับของเราด้วยส่วนนี้ทางเข้าของเราจะเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลองนะอันนี้ ในโฉนดจะระบุไว้เลยนะครับว่าจะเขาเรียกว่าเป็นลำรางลำรางสาธารณประโยชน์เลยนะครับตัวนี้ก็คือสามารถใช้ด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นด้วยกับฝั่งเราด้วยนะครับ เวลาฝนตกนะครับอย่าง น้ำนะครับน้ำเสียน้ำที่เราใช้อุปโภคบริโภคนะครับก็คือข้อดีของของการมีลำรางพวกอะไรประมาณนี้นะครับ น้ำพวกนี้ก็ได้มีที่ไปนะครับน้ำของเราก็จะได้ไม่เน่าไม่เสียนะครับ นี่ครับป้ายไทยวัสดุนะครับนี่นี่นี่ ด้านหน้านี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเห็นชัดเจนเลยนะครับ ของเรานะครับ ไทยวัสดุนะครับ แทบจะรั้วติดกันกับของเราเลยนะครับส่วนด้านนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็เซ็นทรัลศาลายานะครับ พอเดินออกไปนะครับตรงไทยวัสดุนะครับเราจะเห็นเซ็นทรัลศาลายาเลยห่างกันเราน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักห้าร้อยเมตรเองนิดเดียวนะครับแล้วก็แนวขอบเขตของเรานะครับพอหลุดจากตรงถนนทางเข้ามานะ นี่ครับของเราหลักหมุดตรงนี้นะครับ จากตัวนี้นะ เนี่ยผมเอาตรงทางเข้าก่อนนะครับ เนี่ยก็มาถึงประมาณเสานี้เนี่ยเนี่ยที่เห็นเป็นเสาเนี่ยนะครับนี่คือช่วงทางเข้าและจากนั้นอ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับขึ้นไปนี่นะครับ เนี่ยครับจากถนนคอนกรีตนะครับลงมาถึงผมเนี่ยครับจากถนนคอนกรีตมาถึงเนี่ยก็อยู่ที่ห้าสิบเมตรนะนี่ครับมานี่เลยเนี่ยครับห้าสิบเมตรพอห้าสิบเมตรปั๊บเลยส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นทางเข้านะครับทางเข้าเนี่ยตอนนี้เรายกให้เป็น ถนนครับเรายกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะเพราะว่าแนวขอบเขตของเราเนี่ยคือ กันไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือถ้าท่านใดที่ ซื้อนะครับสามารถที่จะแบ่งแบ่งล็อกแบ่งเป็นแปลงได้นะเพราะว่าตัวเนี้ย เรากันให้เป็นถนนเรียบร้อยนะครับ คราวนี้จากนี้นะครับเนื้อที่ของเรานะ เนี่ยครับจากตรงเสานี้นะครับนั่นนี่เสาเนี้ยจากนี้ก็ไล่ตรงไปนี่เลย เนี่ยครับไล่ตรงไปนี่เลยนะครับ นี่ครับจากตัวนี้นะครับไล่ตรงไปนะครับไล่ตรงไปถึงช่วงท้ายแปลงนะครับของเราจะขยักอยู่นิดหน่อยนะ จะขยักอยู่ช่วงประมาณแนวรั้วนะครับอันนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแนวขอบเขตเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับของเราจาก จากตรงที่ผมยืนอยู่นะครับไปถึงท้ายแปลงนะครับก็จะลึกอยู่ที่ราวๆประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับตรงๆไปถึงด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแล้วก็ ของเรานะครับพอด้านจากตรงนี้นะ จากตรงนี้ก็ขยักไปนี้ไอ้ส่วนรูปแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่า เอาไว้ในในในรีวิวผมนะครับเพราะว่าหลายๆท่านจะได้ดูและจะได้เข้าใจนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ผมเข้ามาได้นะครับส่วนตัวรูปแปลงที่ดินนะครับวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูไปเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าพื้นใหญ่นะก็จะดูงงๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับผมพามาดูด้านแถบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าด้านแถบนี้นะ แนวแนวขอบเขตนะครับจะขยับค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวอันนี้ช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่ครับจากตัวนี้ก็ตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับของเราสภาพโดยรวมนะครับทางเจ้าของก็ก็ ปลูกกล้วยมี มะพร้าวนะครับ ก็จะมีพวกต้นไม้อย่างเขาเรียกว่าไม้ พวกต้นมะรุมพวกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นอของที่เรากินได้นะครับ อย่างมะรุมเนี่ยครับหลายๆท่านที่ชอบแกงส้มนี่ก็โอเคนะใช้ได้นะครับแกงส้มสมัยโบราณนี่ก็ชอบกินนะครับ นี่ครับทางเจ้าของเขาขุดเป็นร่องสวนไว้นี่นะครับ แล้วก็จะมีต้นพวกต้นมะนาวพวกอะไรเนี่ยครับมะนาวนี่ก็ดกดีนะเนี่ยครับลูกค่อนข้างดกเลยและดินดีด้วยนะครับทางเจ้าของบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้เคมีนะก็ถือว่าไม่ได้ใช้เลยแหละเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอินทรีย์ชีวภาพนะครับดินเราก็เลยค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ครับของเราก็จะมีเสาเขตอยู่เป็นระยะอยู่นะนี่ครับ นี่ครับสภาพโดยรวมนะครับเป็นที่ดิน ที่ยกล่องไว้แล้วนะครับมีต้นมะพร้าวต้นกอไผ่
เดี๋ยวค่อยเดินตามมั้งรอดูเรื่องนี้
ส่วนด้านนี้คือทางเข้าของเรานะครับก็คือของเราหมดเลยนะเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยนั่นคือเป็นแปลงที่ของเราหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะที่ผมบอกว่าอาจจะขยักนิดหน่อยนะครับเห็นเป็นลำรางไหมเนี่ยครับ ถ้าผมหมุนกล้องเร็วอาจจะขออภัยนะครับ เนี่ยครับมานี้ปุ๊บตัวนี้จะขยักมาหน่อยไหมเนี่ยเนี่ยมันจะเลี้ยวมาตามลำรางเพราะลำรางเนี่ยเรายกให้เป็นลำรางสาธารณประโยชน์นะครับ สองข้างฝั่งคือได้ใช้ด้วยกัน นะพอเข้ามานี่นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแปลงที่ของเราทั้งหมดเลยนะครับ
ทุเรียนเอานั้น
นี่ครับป้ายไทยวัสดุนะครับอยู่ข้างๆกับเราเลยนะครับที่เห็นนี่นะ แล้วก็ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเสียงรถวิ่งอยู่ด้านนอกเลยนะครับถนนนั้นเขาเรียกว่าถนนถนนปิ่นเกล้านะครับ นี่ครับพอเข้ามาข้างในนะกว้างนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้เป็นคันของเรานะครับที่ผมเดินอยู่นี่ เป็นคันของเราส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลำรางนะครับเนี่ยลำราง ตามคันนี้ทางเจ้าของเขาก็ปลูกส้มโอนะครับ ปลูกมะม่วงมีมะม่วงนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับที่เป็นลำรางนะนี่นี่ ลำรางนี้เขาก็ กันไว้นะครับทั้งสองฝั่งเลยฝั่งเราด้วยแล้วก็ฝั่งโน้นด้วยนะครับ นี่นะครับนั่นคือเสาเขตนะนี่ครับส่วนด้านนี้ก็จะ มีขยักอยู่นิดหน่อย แต่สภาพโดยรวมนะก็คือตรงๆนะครับแต่อาจขยักนิดๆหน่อยนะครับไม่ได้น่าเกลียดนะ นี่ครับสภาพที่ดินของเรานะครับทางเจ้าของเดิมขุดเป็นร่องสวนปลูกมะม่วงมะพร้าวอะไรประมาณนี้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ เจ้าของขายเหมายกแปลงเลยนะครับ เนื้อที่ สิบหก ไร่กับอีก เจ็ดสิบแปด ตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ครับตัวนี้อ่าก็จะเป็นตามสภาพนี้เลยผมอาจจะตัดเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าถ้าเดินกันจริงค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ นี่ครับคันของเรานะครับเมื่อกี้ที่ผมอยู่ด้านนู้นนะนี่ครับก็มานี่เลยนี่ครับปื๊ดนี่ครับ จากนี้ก็ ไปนี่นะครับ นี่ครับพอมาสุดตรงนี้นะสุดแนวคันนี้นะครับ สุดแนวคันนี้ พอสุดคันนี้นะครับก็จะเลี้ยวมานี่นะครับ เลี้ยวมานี่ นี่ครับพอจากนี้ก็ตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับให้ดูนะครับนะเนี่ยครับ อันนี้คือส่วนด้านถนนนะครับที่ผมเข้ามานะครับตรงๆมานี่นะครับอาจจะ แหว่งนิดหน่อยคดเคี้ยวนิดหน่อยนะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะครับนี่นะครับตรงๆมานี่เลยนี่ครับพอจากนี้มาถึงสุดท้ายแปลงเรานะครับ เนี่ยครับแล้วก็ตรงไปนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลำรางเหมือนกันลำรางที่อยู่ล้อมรอบของเราส่วนที่เราเห็นด้านแถบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไทยวัสดุนะครับ แล้วก็ความความกว้างนะครับความกว้างด้านหลังนะครับ ครับความกว้างจากนี้ไปถึงด้าน เขตแถบนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู จะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับนี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นี่ครับส่วนด้านหลังนะครับ จากนี้ก็ตรงๆไปนี่นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นด้านช่วงท้ายแปลงนะครับนี่นะคันที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ นี่ครับพอจากนี้ไปนี่นะครับปุ๊บแล้วก็เลี้ยวไปนี่นะครับนี่นั่นคือด้านถนนนะครับ ส่วนด้านแถบนี้นะครับนี่เนี่ย อันนี้คือเป็นถนนใหญ่นะครับ ถนนปิ่นเกล้านี่ครับเห็นป้ายปตทไหมนี่ครับ มีป้ายปตทแล้วก็ ส่วนตัวนี้จะมีปั๊มเชลอยู่เนี่ยครับจะมีป้ายปตทแล้วก็ปั๊มเชลเนี่ยครับ นี่ครับถนนตรงนี้นะครับถนนตรงนี้เขาก็ยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์แล้วนะนี่ครับส่วนตัวนี้นะครับก็เข้าออกได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรถกระบะ รถหกล้อเล็กนะมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับอันนี้ก็อยู่ข้างที่ที่ดินเรา นี่ครับแนวที่ดินของเรานะครับจะจะถึงแนวรั้วนี่นะครับนี่แนวรั้วนี่นะ นี่แนวรั้วนี่เลยจากนี้อ่ะเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนะ นี่ครับพอจากถึงแนวรั้วนะครับเราก็ตัดตรงๆไปนี่นะครับ เนี่ยครับตรงคันที่ผมเดินอยู่นี่นะครับเนี่ยส่วนนี้คือด้านหลังท้ายแปลงแล้วนะส่วนด้านนี้จะตรงเลยนะครับ แล้วก็ถนนด้านข้างเราก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับที่เขายกให้หลวงแล้วนะส่วนด้านนี้ก็คือเป็นแปลงที่ดินของเราหมดเลยนะครับ ถ้ากับว่าความกว้างด้านหลังนะครับนี่นะก็คือจากนี้ จากนี้ไปนี่นะครับหมุนตรงๆไปนี่เลยนะครับปึ๊บไปถึง แนวคันที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะครับนี่นะจะกว้างอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับ จากนี้ไปถึงตรงถนนที่ทางเข้ามานะครับส่วนด้านนี้จะตรงเลยนะครับตรงนี้จะไม่คดเคี้ยวเนี่ย นี่ครับไปตามแนวกำแพงนะตรงๆไปนี่เลยนะครับ จะลึกอยู่ที่ราวๆประมาณสองร้อย สามสิบเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนด้านแถบนี้ ก็จะลึกอยู่ที่ราวๆประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แต่สภาพโดยรวมด้านหลังถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูถนนนะ นี่นี่นี่ นี่ครับ พอเราออกไปปั๊บเราจะไปเจอนี่นะครับปั๊ม พี ที อยู่ด้านหน้านะครับปั๊ม พี ที นี่คือถนนปิ่นเกล้าเลยนะครับเมื่อกี้มีรถเมล์วิ่งผ่านด้วยนะครับ เนี่ยครับถ้าท่านใดที่ซื้อนะครับส่วนด้านถนนด้านนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้แต่ถนนมันแคบตนเอง ก็จะเข้าได้พวกรถหกล้อเล็กรถกระบะรถเก๋งประมาณนี้ครับ ถ้าทำเป็นกิจการเกี่ยวกับพวก ห้องพักห้องเช่านะครับคอนโดเนี่ยที่ดินแปลงนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับแล้วก็พอออกไปนะ ผมว่าจะพาเดินไปดูเซ็นทรัลศาลายานะครับพอดีมันอ่านฝนตกเมื่อคืนนะครับมีน้ำขังอยู่นะครับผมออกไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราออกไปนิดเดียวนะครับ เราจะไปเจอเซ็นทรัลศาลายาเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับไอ้ส่วนตรงนี้นะครับทางเจ้าของเขาถมไว้ให้เราแล้วนะ ถมไว้เราประมาณ ประมาณเกือบเกือบไร่นะครับนี่ที่ผมเดินอยู่เนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่ถมแล้วนะ เนี่ยครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เขากำลังเขาเรียกเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยังไงช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้น หมาหมู่ใช่ไหมครับอันนี้ ก็คือต้น ต้นมะรุมใช่ไหม <laughs> พอดีทีมงานผมเดินอยู่ข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยพอบอกว่าต้นหมาหมู่ปุ๊บนิ่งเลยเนี่ยไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะครับ <laughs> ทีมงานบอกจะเล่นอะไรเตรียมนิดนึงเขาเรียกต้นมะรุมนั่นเองอ่าพวกหมาหมู่อะไรประมาณนี้ <laughs> อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสครับขำๆกัน ช่วงนี้โอ้โหโรคภัยไข้เจ็บดูข่าวมีแต่ข่าวโควิดนะครับเราเฮฮาปาร์ตี้ไป ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับผมต้องสไตล์นี้คุณเสกเนี่ยจะต้องสนุกสนานนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับผมอยากให้ เอฟ ซี ผมมีแต่รอยยิ้ม นี่ครับสภาพโดยรวมของเราเนี่ยตัวนี้ถมให้แล้วนะ นี่นะครับอ่ะส่วนตัวนี้อ่านเดี๋ยวผมตัดตัดเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่ามันจะไม่เสียเวลาเนี่ยครับของอ่าของเรามีต้นไม้ใหญ่หลายต้นแล้วนะ เนี่ยอย่างเนี้ย เหลืองขมิ้นนะครับมะม่วงอกล่องนะครับทางเจ้าของเขาปลูกไว้ผสมผสานค่อนข้างเยอะเลยและอย่างต้นมะพร้าวเนี่ยเห็นไหม ก็กำลังโตแล้วนะมะพร้าวเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีสองปีขึ้นนะครับเนี่ย ถ้าเราซื้อนะครับเรามาดูแล ใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาหน่อยนี่ครับอย่างต้นมะม่วงเห็นไหมเริ่มออกลูกออกดอกออกผลแล้วนะครับ เรามาพัฒนาเขานะครับตัวนี้สามารถต่อยอดได้เลยทำเป็นเหมือนเกี่ยวกับ โรงแรมก็ได้นะครับที่อยู่ท่ามกลางใจกลางของความเจริญนะครับเพราะว่าอยู่ข้างๆเราประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยก็เป็นเซ็นทรัลศาลายาแล้วนะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นร้านอาหารก็ได้นะครับ ขุดเป็นบ่อนะครับให้ลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารนะครับอร่อยอร่อยอยู่ท่ามกลางบรรยากาศสวนนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ยครับร่องสวนเรานะครับที่มะพร้าวนะ เริ่ม โตแล้วนะครับนี่อีกอีกน่าจะประมาณปีกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เก็บลูกเก็บผลแล้วนะครับแต่สวนมะนาวเนี่ยเราดกมากเลยนะครับ นี่นี่เห็นไหม อันนี้คือถนนนะครับ ถนนที่รถวิ่งเลยถนนปิ่นเกล้านะครับด้านหน้านี้ก็เป็นศูนย์ ขายรถนะครับเป็นศูนย์นิสสันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นปั๊มเชล ปั๊มปตทนะครับสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ยถ้าตรงนี้นะครับ เราเปิดเป็นร้านอาหารหรือว่าทำกิจการเนี่ยแปลงนี้ผมต่อยอดได้เลยนะครับเพราะทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ ส่วนด้านนอกนี่ก็เป็นไทยวัสดุเห็นไหมครับป้ายใหญ่ๆไปอีกนิดเดียวก็เป็นเซ็นทรัลศาลายาแล้วนะครับ เนี่ยครับของเรานะครับเมื่อกี้ผมอยู่ตรงช่วงด้าน ตรงทางออกตรงช่วงไทยวัสดุนะครับนี่นะจากนี้ก็ตัดตรงๆมานี่เลยครับปื๊ดมานี่เลยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับเสาเขตนะครับ นี่นะครับเสาเขตแล้วนะ พอถึงเสาเขตของเรานะครับนะจากนั้นปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับเนี่ยเห็นในกำแพงรั้วเนี่ยครับ พอในกำแพงรั้วนี่นะจากนี้เราก็เลาะเลาะมานี่เลยส่วนด้านด้านข้างนี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวให้อีกรอบนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยมันจะมีลำรางสาธารณประโยชน์อีกเหมือนกันนะที่เป็นของเราด้วยแล้วก็ของฝั่งฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ยที่ติดกันนะครับส่วนนี้คือเสาเขตเราก็ตัดตรงๆไปนี่นะครับ ก็จะมีลำรางนะครับอย่างเวลาทางน้ำขึ้นน้ำลงน้ำเสียนะครับได้มีที่ไป นี่คือส่วนนี้ก็ตัดตรงๆมานี่นะครับเนี่ยเลาะเลาะเลาะข้าง กำแพงมาเนี่ย นี่ครับของเราเนี่ยจะถึงแนวนี้นะครับแนวรั้วนี่ไหมนี่นี่นี่ นี่แนวรั้วนี่นะนี่ครับ จากแนวรั้วนี่ก็มานี่นะครับ ในของเราจะเลาะเลาะเลาะมาเรื่อยๆนะครับเลาะมาข้างกำแพงนี่นะครับ นี่ครับเสาเขตนะครับที่เห็นแดงๆนี่นะครับนี่นะ พอจากนี้ก็มานี่เลยนะครับแล้วก็ด้านข้างนี่อันนี้อันนี้เป็นคลองเป็นคลองใช่ไหมครับลุง เป็นคลองบางเตยเนาะครับอันนี้คลองคลองบางเตยนะที่อยู่ด้านข้างแปลงที่ของเรา นี่ครับก็จะ มาตามนี้เลยแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ นี่ผมแวะดูดูส้มโอหน่อย นี่ครับส้มโอลูกลูกกำลังใหญ่เลยนะเนี่ยนะครับ เนี่ยครับถ้าทำเป็นเกี่ยวกับพวกร้านอาหารนะครับที่อยู่ท่ามใจกลางของกรุงเทพนะครับเหมือนลักษณะเหมือนประมาณแบบ โคกหนองนานะครับ ให้มีธรรมชาติของต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นพื้นสีเขียวด้วยนะครับ ให้กับลูกค้าเนี่ยก็ผมว่านะที่ดินแปลงนี้ สามารถโอเคเลยนะ แต่ต้องสำหรับท่านที่มีกำลังมากพอนะครับเพราะว่าอย่างท่านใดที่บอกคุณเสกมันเยอะเกินไปนะครับแล้วก็เหมือนประมาณว่าเราชมเป็นอาหารตาแล้วกันนะครับอันนี้อันนี้เป็นส้มอะไรครับลุงเนี่ย
เขียวหวาน
ส้มเขียวหวานใช่ไหมนี่ครับเป็นส้มเขียวหวานบางมดไหม อ่าเนี่ยเขียวหวานบางมดนะให้ดูลูกชัดๆเลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่มีกำลังซื้อ พอนะครับระดับแปลงใหญ่ๆนะครับอยู่ท่ามกลางความเจริญนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่กำลังซื้อไม่พอนะครับก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเราเราได้มาชมที่ดินที่สวยนะครับอยู่ท่ามกลางความเจริญนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้พอถึงตรงนี้นะ นี่นี่แนวแนวแนวกำแพงรั้วเนี่ยนะครับ เนี่ยพอถึงแนวรั้วเนี่ยนะครับนะ จากนั้นเราก็หมุนมานี่นะครับเนี่ยตามคันนี้เลย ส่วนตัวนี้ที่เมื่อกี้นะที่ทางลุงบอกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคลองบางเตย เป็นคลองดั้งเดิมใช่ครับลุงครับอย่างเงี้ย แล้วก็หลักหมุดของเราอยู่นี่นะครับนี่นี่ นี่นะครับหลักหมุดของเรา จากนั้นก็ตรงๆไปตามคันนี้เลยนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแปลงที่ของเรา ครับถ้ารูปแปลงที่ของเรานะครับสวยนะครับสวยเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ จะมีช่วงทางเข้าอย่างเดียวนะครับที่ที่ผมให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับมีแค่ช่วงทางเข้าอย่างเดียวที่ว่าทางเข้ากว้างห้าเมตรนะครับ จากถนนลงมาห้าสิบเมตรอย่างที่เหลือก็จะเป็นแปลงที่เราเลยนะครับนี่เนี่ย โอ้โหส้มโอลูกนี้เป็นไงครับลูกใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับต้นไม้อย่างต้นมะม่วงนะครับอย่างต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะนะ ถ้าเราใช้เวลาปลูกเองก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยแต่นี่ทางเจ้าของเขาปลูกไว้ให้เรามั่งแล้วนะครับ พยายามให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ครับช่วงระหว่างที่เดินมานะผมมาเห็นต้นนี้นะครับนี่นี่ ต้นไม้ใหญ่นี่นะครับ นี่นี่ ต้นนี้เห็นลุงบอกว่าใช้เวลา น่าจะ ประมาณสิบปีแล้วไหมครับลุง เท่าไหร่นะลุง
ปีห้าสิบปี
อ๋อนี่นะครับนี่เนี่ยต้นนี้นะนี่เนี่ยเนี่ยลุงบอกว่าประมาณห้าสิบ ห้าสิบปีหกสิบปีนะตั้งแต่ลุงเล็กๆนะครับจนขนาดนี้นะครับ เนี่ยผมพาไปดูใกล้ๆนะว่าต้นอะไรนะครับลุงบอกลุงเห็นมานานแล้ว หลายๆคนนะครับที่ นี่นี่นี่แม่นั่นคือต้นอะไร ให้ดูน้ำซะก่อนนะครับอันนี้คือต้นงิ้วนะครับ ฮะ ต้นนุ่นใช่ไหมไม่ใช่ต้นงิ้วใช่ไหม ผมเดินผ่านต้นงิ้วแล้วตกใจเลยนะครับอัน อ๋อต้นนุ่นนะครับถ้าเป็นต้นงิ้วนะที่เขาบอกว่าเนี่ยคนไหนที่ทำผิดผิดผิดศีลธรรมใช่ไหมต้องปีนต้นงิ้วนะ
ต้นนี้มันจะหนามยาวกว่านี้
อ๋อต้นงิ้วหนามยาวอันนี้ต้นนุ่นนั่นแล้วไปรอดตัวไปผมก็อ่ะฮะโอเคเดินผ่านได้นะครับผมก็ตกใจนะครับเห็นเห็นพอดีมันมีหนามไงครับลุง ก็เลยร้อนๆหนาวๆอยู่นะ <laughs> ล้อเล่นนะครับเดี๋ยวจะ เอฟ ซี จะบอกว่าคุณเสกไปทำอะไรไม่ดีไหมอ๋อไอเป็นรอดไปรอดไปต้นนุ่นต้นนุ่นนะครับ นี่ครับ เนี่ยอันเนี้ย เสาเขตของเราจะมีเป็นระยะระยะอยู่นะ ต้นนุ่นเนี่ยกว่าจะโตได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานานนะ อ่าสี่สิบห้าสิบปีก็ท่านใดที่ซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ก็ได้เป็นอนุรักษ์ไว้นะ เพราะต้นไม้บางต้นเนี่ยกว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับเนี่ยต้นขนุน ลูกกว่าจะโตได้นะครับ ก็ลอกล่อไปซะแล้วนะครับเป็นไงเนี่ย แทะไปแล้วก็แทะไม่หมดด้วยเป็นไง กัดกินอยู่นิดเดียวแต่ที่เหลือทิ้งไว้ โอเคครับผมมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมสรุปให้เดินนะครับนะ เนี่ยตอนนี้เดินมาถึงช่วงทางเข้าแล้วนะครับ นี่ครับคือหมุดตัวแรกนะครับอ่าเดี๋ยวผมสรุปให้ให้ เอฟ ซี ผมเข้าใจนะครับนี่นะ เนี่ยครับแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปนี่เลยนะครับปึ๊บลงไปนี่นะครับแล้วก็ขยักนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปถึงท้ายแปลง จากนี้นะครับลึกอยู่ที่ราวๆสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็พอถึงด้านท้ายแปลงนะครับจากนี้ก็ตีวงไปนี่นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม จะกว้างอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบและจากนั้นนะครับตรงป้ายไทยวัสดุนะ นี่ครับ ก็มานี่เลยนะครับเนี่ยตรงช่วงประมาณปั๊มปอทแล้วก็ขยักมานิดหน่อย แล้วก็ตีวงกลับมานี่เลยนะครับ นี่นะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับที่ดินแปลงสิบหกไร่กับอีกเจ็ดสิบแปดตารางวานะครับอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เจ้าของขายเหมายกแปลงเลยนะครับขายอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับวันนี้ก็ ขอฝากไว้นะครับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ